คุณพ่อมาถึงแล้วนะครับ พ่อกำลังสิไลฟ์สดพี่น้องครับ ไลฟ์สดอีพ่อ มีเทิงรำวงมีเทิงมวยพี่น้องครับมื้อนี้ เทิงหมอลำครับ วันนี้ชมฟรีนะครับหมอลำใจเกินร้อย ที่อำเภอชุมพวงนะครับ โคราชครับผม ตำบลชุมพวงอำเภอชุมพวงจังหวัดโคราชพี่น้องครับชมฟรีซอดแจ้งนะครับวันนี้ เริ่มทำการแสดง3 ทุ่มตรงนะครับ เสียงอันรำวงครับ เสียงดนตรีรำวง ทุกคนอย่าลืมซื้อบัตรกลุ่มปิดด้วยนะครับ เหมา สำหรับกลุ่มปิดหมอลำใจเกินร้อยนะครับ
คือเป็นกลิ่นแบบนี้
เดือนแห่งความรักนะครับเดือนกุมภาพันธ์350 บาทนะครับ สำหรับเหมาเดือนกุมภาพันธ์ หรือว่าจะซื้อเป็นรอบก็ได้นะครับรอบละ135 บาทครับ3รอบพี่น้องครับเริ่มตั้งแต่ EP 14วันที่15กุมภาพันธ์นะครับ15กุมภาพันธ์มีแม่นะครับแม่มาพอดี วาเลนไทน์พอดีเลย EP 14นะครับเริ่มวันที่15แล้วก็วันที่21แล้วก็วันที่26นะครับ เพจ AB ครับ แล้วก็อย่าลืมครีมอาบน้ำดีราสกินนะครับผมอยากจะบอกว่าวันแรกใช้ ตกใจมากน้องหอมมาก กลิ่นหอมแบบตาหักแห้งพี่น้องครับสำหรับครีมอาบน้ำดีราสกิน เบิร์ดใช้แล้วนะครับคือดีมาก กินแบบ กินผู้ดีไหมพี่น้องครับกินอาบน้ำกินผู้ดี หอมแบบผู้ดีแฮง หอมครีมอาบน้ำครับ แม่ดาว มาเจอกันนะครับวันนี้ที่อำเภอชุมพวงจังหวัดโคราชนะครับ อีพ่อมาฮอดแล้วพี่น้องครับ